ส่วนทางด้านของกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะได้ออกมาปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้รวบตัวนายสุรพงษ์ โตวิจักษ์ชัยกุลนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนั้นมาขอพบตามคำเชิญเองล่าสุดก็ปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ระบุนะคะว่าการเรียกอดีตนักการเมืองหลายรายรวมถึงนายสุรพงษ์ โตวิจักษ์ชัยกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีเข้ารายงานตัวต่อคสช.เพื่อปรับทัศนคติเพราะแสดงความคิดเห็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งและเตรียมที่จะเรียกอดีตรัฐมนตรีพลังงานพิชัย นริพพันธ์เข้ามารายงานตัวด้วยพร้อมตั้งคำถามสมัยเป็นรัฐมนตรีนะคะทำไมถึงไม่แก้ไขปัญหาพลังงานแต่กลับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ขณะนี้ไปฟังการให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันค่ะ
ร้านค้าหรือไงที่เรียกมาแล้วค้างคืนเปลืองข้าวด้วยนะ อืมไม่ได้อยากให้อยู่หรอก
ท่านนายกคะแล้วข้อเท็จจริงเรื่องของการทหารเชิญตัวคุณสุรพงษ์ล่าสุดนี่ได้รับรายงาน
ก็ผมสั่งไปแล้วนี่สั่งไปว่าใครมีใครไม่เข้าใจใครออกมาพูดจาเสียหายก็เรียกมาเรียกมาคุยทำเข้าใจ
เชิญจากที่ที่แถวบ้านเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ให้มารายงานตัว
ไม่ต้องมารายงานตัวที่เขาเขาเชิญเขาเองให้คสชเขาติดต่อคือไม่อยากให้ทำเป็นเรื่องเป็นราวข่าวใหญ่โตนะเพียงแต่เชิญมาโทรศัพท์หาการเรียกมาขอมาพบมาคุยกันหน่อยสิก็ทำนองนั้นแหละ มันจะไปอะไรไล่ราคาฟันนะ ทำไมล่ะจะไปเชิญที่ไหนเชิญที่ร้านค้าหรือไง หรือไปเชิญในตามส้วมห้องน้ำหรือไงก็เชิญที่บ้านดิ ฮะ ก็ร้านค้าก็ตรงไหนเจอตรงไหนก็เชิญตรงนั้นน่ะ แล้วมันถูกไหมล่ะถูกไหมที่เขาพูดอ่ะถูกไหม มันควรจะพูดตอนนี้ไหม อ้าวก็เท่านั้นน่ะถามว่าเขากดดันผมไหมล่ะ เขากดดันผมไหมล่ะที่เขาพูดเนี่ยผมเป็นรัฐบาลผมมีอำนาจเต็ม แล้วก็มาท้าทายอยู่แบบนี้ได้ไหม ที่ปล่อยมาทุกวันทุกวันทุกครั้งนี่ก็เยอะแล้วนะ แล้วจะทำต่อไปอีกหรือ ไปเรียกมาอีกคุณพิชัยอีกคนนึงต่อไปต้องตีไม่เห็นทำเนี่ยเข้าใจยัง ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไมทำไม ทำไม มันถามคำถามแบบนี้ไงพอใจมันก็ต้องพอใจสิว่ามันให้มันทำอ่ะแต่มันจะดีไม่ดีก็กำลังสั่งต่อเดี๋ยวให้มันขายอย่างอื่นด้วยวันที่สิบสองก็มีตลาดนัดมีอะไรกัน ขายเนื้อขายหมูขายก็ว่าไป ซื้อบ้างยังไงถามถามเนี่ยซื้อเขายังซื้อบ้างเออค่อยชั่วนะถ้าไม่ซื้อไม่อุ่นใจเงินแล้วจะมาติฉัน คิดได้ทุกอย่างคิดจนเหลือเวลาไม่ได้คิดเวลาไม่ได้พูดเวลานอนนะ
พลเอกประยุทธ์นั้นย้ำนะคะว่าหากกลุ่มคนที่เข้ารายงานตัวแล้วแต่กลับออกมาทำลักษณะเดิมซ้ำอีกก็จะมีมาตรการตามขั้นตอนค่ะคือตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินและห้ามเดินทางออกนอกประเทศส่วนที่มีกระแสข่าวว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะรณรงค์ให้ใส่เสื้อสีแดงทุกอาทิตย์นั้นนายกบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรทำค่ะ ด้านอดีตรัฐมนตรีพลังงานพิชัย นริพพันธ์นะคะก็บอกว่าหากคสช.เชิญมาก็ยินดีที่จะไปพูดคุยเพราะสิ่งที่พูดไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้งแต่พูดเพื่อให้ประเทศนั้นเดินหน้าต่อค่ะ ส่วนที่มีรายงานว่าวันนี้ทหารได้คุมตัวนายสุรพงษ์ โตวิจักษ์ชัยกุล จากร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านเมืองทองมาพูดคุยปรับทัศนคตินั้น มีรายงานจากกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ โดยยืนยันว่าวันนี้นายสุรพงษ์ได้เดินทางไปยังกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งเพื่อพูดคุยและทำความเข้าใจ ตามคำเชิญของพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งโดยใช้เวลาพูดคุยสามชั่วโมงก่อนที่นายสุรพงษ์นั้นจะเดินทางกลับโดยกองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันค่ะว่าทหารไม่ได้เข้ารวบตัวหรือหิ้วตัวนายสุรพงษ์อย่างที่เป็นข่าวไป และเมื่อเวลาบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะนายจตุรงค์ฉายแสงได้เดินทางไปพบแม่ทัพภาคที่หนึ่งตามคำเชิญโดยบอกกับสื่อมวลชนว่ายินดีให้ความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปไม่กังวลว่าจะถูกกักตัวและที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำสิ่งใดที่ผิดเงื่อนไขการประกันตัวของศาลทหารค่ะ มีรายงานล่าสุดนะคะบอกว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งนั้นได้เชิญนายณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำคนเสื้อแดงเข้าพูดคุยทำความเข้าใจด้วยเวลา เก้าโมงเช้าของวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ค่ะ